위파이가 받고
자, 리시브 잘 됐고요.
로마 커버가 됩니다. 반대편으로 길어요. 네.
가고 있습니다.
김미연이 받고 백토스 낮아요.
สวัสดีครับ น้องสอง หรือน้องมดวิภาวี สุดจะเกินต้านกัปตันคิม คิมยอนฮยอง อดีตทีมชาติวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ต้องยอมรับว่า กัปตันคิมเล่นได้ดีมาก เป็นแมตช์ที่2แล้วนะครับ ระหว่างทีมของน้องมดวิภาวี ที่ไปเล่นยังลีกของเกาหลีใต้ ต้องไปเจอกับทีมของกัปตันคิม สู้กันอย่างสุดมันนะครับ ใครได้ดูการถ่ายทอดสด ทางช่องของเกาหลีใต้นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สนุกมาก กัปตันคิมตบมา วิภาวีตบกลับนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์ทั้ง 5 เซตของทีมฮุนได และทีมฮึนกุกนะครับ แล้วก็ฟังคอมเมนต์ไปด้วย ว่าชาวเกาหลีใต้ เขาพูดถึงลีกของเขา และนักกีฬาไทยของเราว่าอย่างไร คลิปนี้ใช้เครื่องแปลภาษาอัตโนมัติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกของคนเกาหลีนะครับ คิมยอนคยองฟื้นความเยาว์วัยอีกครั้ง เธออายุ 30 กลางๆ วันนี้ดูเหมือนว่า ทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ จะเป็นอยู่ในช่วงที่รุ่งโรจน์ ของคิมยอนฮยอง ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ต้องยอมรับว่า อิทธิพลของนักกีฬาไทย ทำให้เรตติ้งของเพจวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย เพราะคนไทยชอบวอลเลย์บอล ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เบอร์ 23 วิภาวีของไทย ตบแรงเหมือนผู้ชายมาก ความคิดเห็นของคนต่อมา ลีวอนจองบอกว่าเขาเจ็บเข่าในการให้สัมภาษณ์เขาบอกว่ามันค่อนข้างเจ็บ แต่เขาก็อดทน ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ต้องรอดูให้จบรอบแรก จึงจะวัดได้ว่า ทีมไหนจะอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ณตอนนี้ฮึนกุกฮุนได ดูเหมือน จะอยู่ใน3อันดับแรก ความคิดเห็นของคนต่อมา ความคิดเห็นนี้อาจจะมีการเหน็บแนมบ้างนะครับ เขาบอกว่าคิมยอนคยอง ตบให้ชนะทุกทีมที่มีนักกีฬาไทยอยู่ในทีม ความคิดเห็นของคนต่อมา คนเช็คเรตติ้ง ของฮึนกุกกำลังเดือดร้อนร้ายแรงนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ จองจียุนกลับมาเถอะ ฉันอยากเห็นเธอโตขึ้นมากๆความคิดเห็นของคนต่อมา เบอร์ 23 นั่นคือตัวสำรองของประเทศไทยใช่ไหม นี่ขนาดตัวสำรองของทีมชาติไทยนะ ยังเล่นขนาดนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมา ตอนนี้ลีกเกาหลีนำเข้าจากผู้เล่น จากต่างประเทศ และไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ3-2 เซต ถือว่าสุดยอดมากๆฮึนกุก ความคิดเห็นต่อมา ตัวเซตของฮึนกุก ลุกเป็นไฟ แล้วคุณจะได้เห็นมัน ตลอดทั้งฤดูกาลเป็นอย่างไร ใจเย็นๆไว้แล้วมาดูกัน ความคิดเห็นของคนต่อมา ซีซั่นนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรอีกความคิดเห็นต่อมานะครับ เบอร์ 23 วิภาวีของประเทศไทยเธอเล่นได้ดีมาก ทั้งเกมลุกและเกมรับ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ หนทางอีกยาวไกล คิดถึงทัศนคติ ในการเตรียมตัวแข่งขันระดับนานาชาติความคิดเห็นของคนต่อมา ลีกเกาหลีใต้ ตอนเล่นลีกทำไมดูแข็งแกร่งแต่พอรวมตัวทีมชาติ กลับพ่ายแพ้เกือบทุกทีมที่เจอกัน ความคิดเห็นของคนต่อมา ดูเหมือนว่าทั้งสองทีม จะยังฟอร์มไม่สมบูรณ์แบบเลย ทั้งสองทีมมีผู้เล่นที่บาดเจ็บโดยเฉพาะฮยอนกร ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติมายาวนาน ในตำแหน่ง set up จึงมีช่วงเวลาสั้นๆที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเป็นเรื่องจริงที่สองทีม จะมีอันดับต้นๆ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เรานำเข้านักกีฬาจากต่างประเทศ เช่นประเทศไทยเพื่อมาพัฒนานักกีฬาเกาหลีใต้ให้แข็งแกร่งขึ้นในระดับนานาชาติ ความคิดเห็นของคนต่อมาฮึนกุกคงจะชนะถ้าเซตเตอร์ดี แต่ฉันกังวลคิมยอนคยองอายุ30กลางๆ ฉันกังวลมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของร่างกายของเธอ ในการแข่งขันระยะยาวแต่ฉันยังเป็นกำลังใจให้ฮึนกุก และคิมยอนคยอง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ฤดูกาลนี้ จองกวนจังน่ากลัวมากฮึนกุกยังมีปัญหา กับเซตเตอร์ ส่วนฮยอนยอนก็เป็นทีมธรรมดาธรรมดา ที่ไม่มียางฮโยจินอยู่แถวหน้า ความคิดเห็นของคนต่อมา นักกีฬาไทยคนนี้เล่นได้แข็งแกร่งมาก ฉันชอบเธอ ความคิดเห็นของคนต่อมา คิมยอนคยองเล่นได้ดีขนาดนี้ ทำไมไม่เรียกเขากลับไปติดทีมชาติ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นเกมที่สนุกมากคิมยอนคยองตบมา เบอร์ 23 วิภาวีตบกลับ ความคิดเห็นต่อมาครับฮึนกุก ต้องลดความผิดพลาดลงเนื่องจากปัญหาเดียวกัน กับฤดูกาลที่แล้ว เยเลนามีขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้น ฉันจึงกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ โอ้ นักกีฬาเกาหลีใต้ เริ่มกลับมาอยู่ในระดับของทีมชาติเมื่อสมัยก่อนแล้วความคิดเห็นของคนต่อมา ถ้าทีมฮึนกุก ได้ตัวเซตอย่างพรพันธ์มาอยู่ในทีม คงจะชนะทุกทีมที่เจอกัน ความคิดเห็นต่อมา สุดท้ายแล้วคิมยอนคยอง ก็คือคิมยอนคยอง แต่ผู้เล่นที่เหลือเป็นเพียงนักกีฬาท้องถิ่นเท่านั้น ปัญหาเป็นการตัดสินเร่งรีบเล็กน้อย ฉันคิดว่าคงเป็นเรื่องยากที่ฮึนกุกจะได้แชมป์ในปีนี้ ฉันเชียร์ฮุนได แต่น่าเสียดายฮึนกุกร้ายกว่าที่คิด ครับนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ที่พูดถึงลีกของประเทศเขา และพูดถึงนักกีฬาไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ
김주향 언더로 갑니다. 모마의 오픈. 김미연 어렵게 살렸고 때려요. 아웃입니다. 자, 리시브 흔들었어요. 위파위 블로킹 득점! 흥국생명이 한 점을 앞서갑니다. 서브가 길었습니다. 김연경 받았습니다. 스파이크 짧게 올라갑니다. 위파위 커버가 됐고 모마 중앙 백어택 블로킹! 이주아의 판독 블로킹! 어렵게 리시브 연타 받아냈고 이주아 연결 스파이크! 옐레나 다시 받고 강타 안쪽에 떨어집니다. 흥국생명이 현대건설을 잡고.